ทุกคนคะตอนนี้ยืนอยู่ที่เนินเขา Herb Garden นะคะสวนสมุนไพรนะคะ มองไปนะคะจะเห็นแบบอ่าวทะเลนะคะทุกคนแล้วก็เนินเขา นะคะ สลับซับซ้อนกันนะคะทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้นะคะแล้วก็ด้านโน้นนะคะ ค่ะแล้วก็ ก่อนถึงทะเลก็จะเป็นตึกนะคะตึกรอบๆนะคะ อ่าวทะเลนะคะ เมืองเวลลิงตันค่ะทุกคน วิวสวยมากค่ะแล้วก็ตรงข้างหน้าเรานะเป็นสนามฟุตบอลเนาะ สนามกีฬา ข้างๆสนามกีฬาก็เป็น สวน Botanic Garden สวนกุหลาบ แล้วก็อาคารสำหรับคาเฟ่ขายอาหารนะคะ สวนสุขภาพที่อยู่ ใจกลางเมืองเวลลิงตัน เดินขึ้นมานะคะทุกคน ตามขั้นบันไดนะคะขึ้นมาบอกว่า60ขั้นใช่ไหมวิว <laughs> เดินขึ้นมาก็มีทั้ง บันไดแล้วก็ทางเลียบเนินสไลด์นะคะ ก็เดินขึ้นมาประมาณ 4-5 นาทีก็ถึงจุดที่เรายืนอยู่นะคะ มองไปก็จะเห็นวิวสวยค่ะ เพราะว่าจุดนี้สูงนะคะ วันนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะ พระอาทิตย์กำลังออก ทำให้ได้วิวสวย แต่อากาศก็ยังเย็น อยู่ประมาณตอนนี้ประมาณ13องศาได้ถ้าแดดออกนะคะถ้าแดดไม่ออกนี่ก็ บางทีก็11 10องศานะคะทุกคน วันนี้21 ตุลาคม 2025นะคะ ในโอกาสมาเยือน เมืองหลวงของนิวซีแลนด์ พาน้องวิวมาธุระเนาะฮัลโหลน้องวิวครับ ฮัลโหล มาธุระ เซ็นเอกสาร วีซ่า ก็เลยได้โอกาสถือโอกาส มาเที่ยวสวนสุขภาพค่ะทุกคนนี่ค่ะ ตรงนี้เป็น garden สำหรับ herbs สมุนไพร เป็นจุดสูงสุดของเนินเขานี้นะคะถ้าว่าแล้ว ลงไปก็ค่อนข้างสูง ค่ะเขาปลูกแล้วก็ไปสิ้นสุดตรงนู้นแล้วก็จะเป็นทางเดิน ไม่มี herb ไปอีกล็อกหนึ่งแล้วก็สุดแล้วก็เป็นทางเดินเพื่อสุขภาพ ในเนินเขาค่ะ ค่ะ นี่ค่ะมาดูตรงนี้สวยมากเลยทุกคน
Amazing your heart step. It's a world record for you.
เขากำลังเดินเขากำลังเดิน พาคนแก่มาเดินฮะถ้าเดินได้ก็แสดงว่ายังแข็งแรงอยู่นะทุกคนนะ นี่ก็ดูใครๆก็
Filipino here.
ค่ะ นี่ค่ะ
Filipino.
มานี่ก็จะเป็น อะไรเป็นเหมือนกับซุ้มเนาะมันซุ้ม อุ้ย มีที่นั่งนะคะ นั่งพักผ่อน มีเก้าอี้ให้นั่ง กินอาหาร สบายๆ ปิกนิกปิกนิก โอเค เราไปทางไหนกันคะ Native New Zealand Herbs โอเค เอาเดินลงไปข้างล่างนู่นแหละปะ โอเค เดินลงไปแล้วกาย ลูกๆ นี่ ต้น herb ของเขาทุกคน สามารถจะแบบเอาไปปรุงอาหารได้ แล้วทำยาได้ด้วยค่ะ โอเค บ้านที่อยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็เขาปลูกกันตามหลืบเขาเนาะเนินเขานะคะ แต่ฝั่งนี้เป็น สวนแบบ สวนของรัฐบาลอะเป็น reserve ไม่อนุญาตให้ปลูก เป็นไม่ขายไม่อะไรเงี้ย มีแต่ฝั่งนู้นที่เป็นส่วนบุคคลเนาะ จะเห็นบ้าน บ้านปลูกอยู่ตามเนินเขาค่ะ สวยมากค่ะ แต่มันจะลำบากตรงที่ขึ้นขึ้นลงลงเนาะ แต่มันก็สวยอีกแบบหนึ่งเวลาปลูกแล้วแบบมองมาจาก ไกลๆอ่ะ แล้วก็จะเห็นบ้านอยู่ตามเนินเขานู่นสีขาวๆเห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีเนินเขาแล้วสวนสุขภาพก็เป็นสูงๆต่ำๆจะเดินตรงทางเรียบก็มีทางเนินก็มีทำให้ดีต่อเข่านะคะ โอเค เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ขอบคุณนะคะ มาเที่ยวนิวเวลลิงตันคราวนี้ก็ อาจจะมีหลายหลายวิดีโอนะคะ ฝาก ติดตามรับชมด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ กำลังเดินลงเนินค่ะทุกคน ขออภัยด้วยอาจจะพูดไม่ชัด พูดไม่ถ่อง <laughs> เพราะว่าพูดหลายภาษา พูดทั้งไทยทั้งลาวทั้งภาษาอังกฤษ ชีวิตประจำวัน อู้ต้นไม้ มองไปเห็นดอกไม้สวยด้วยนั่น สีแดงๆนั่นข้างหน้าเราอะไม่รู้ต้นอะไร โห ต้นสูงๆ ดอกแดงๆ ทุกคน เห็นต้นเฟิร์นไหมคะทุกคน ต้นเฟิร์น นี่ต้นเฟิร์นเนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ย ใบแสกๆเนี่ยค่ะ คือเขาเป็นต้นไม้ประจำชาตินิวซีแลนด์ค่ะ เพราะว่าเกิดเยอะมากเลยบางจุดเนี่ย ภาคเหนือ บางจุด โห เกิดตามเนินเขาเยอะมาก ต้นไม้ที่เขาตัดลงแล้วทุกคน ขอสัมผัสหน่อย โอ้โห ตัดแล้วก็ไม่เห็นเอาไปทำอะไร อันนี้เหมือนต้นว่านเนาะ เหมือนต้นว่าน ทุกคนคะ นิวซีแลนด์ดีอย่างไม่มีงูนะคะทุกคน อาจจะมีสัตว์มีพิษอย่างอื่นๆ หลายๆอย่าง แต่ว่าดีตรงที่ไม่มีงูค่ะ นี่ต้นไม้ต้นนี้ดอกสีแดง ดอกแดงออกอมชมพูสวยมากเลย ไม่รู้ต้นอะไร โอ้โห ต้นสูงด้วย ดอกเต็มต้นเลยทุกคน อันนี้นันมอดผีเสื้อ มีผีเสื้อ นันมอด โอ้ ต้นไม้ใหญ่ <gasps> โอ้ my god ต้นไม้ใหญ่ทุกคน โอ้ นี่ทุกคน นี่ชื่อของเขาเนี่ย พินัทลาเดียนต้า ต้นบักใหญ่เลยพี่น้องพุ้นล่ะ ต้นใหญ่มาก ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับต้นไม้หน่อย โอเค เดินลงไปอีก ต้นนี้ก็ใหญ่ทุกคน ไม่รู้จะโอบกอดกันกี่คนเนี่ย ถึงจะรอบประมาณสาม โอ้โห ต้นใหญ่มาก <gasps> โอ้ ต้นใหญ่คักหลาย ขอพรหน่อยเด้อ ขอให้โชคดี สุขภาพแข็งแรง พุ้นล่ะ หนึ่ง สอง สาม สามต้น <laughs> คุณผู้ชม โอ้ ต้นใหญ่คัก
You are just like you are in a thick forest.
That's right.
โห ออนซอนต้นไม้เนี่ย งาม งามคัก โอ้ พุ้นล่ะ ขึ้นไปพุ้น ใหญ่คักหลายพุ้นล่ะ พี่น้อง พุ้นล่ะ ปื๊ด โอเค ถัดไปอีก นี่ อีกต้นหนึ่ง นี่ มาถึงแล้วต้องสัมผัส นี่ ต้นนี้ก็ใหญ่พี่น้อง พี่น้องจ้า ออนซอนต้นไม้ใหญ่ อายุไม่รู้กี่ปี Oh my god อันนี้คือต้นแบบ ต้นสนนะพี่น้อง ต้นใบสอยๆ แสกๆ เนี่ยงามๆ ค่ะ ก็มีทางเดินนะคะ หลายจุดนะคะ คงจะเป็นพื้นที่ที่เยอะอยู่ ทางนี้ก็มี จะขึ้นไปนะ ชมธรรมชาตินะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้เรากำลัง <laughs> เดินลงเนินไปเรื่อยๆ เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่มาให้กำลังใจรับชมนะคะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น เป็นชีวิตเรียบง่ายชีวิตจริง <laughs> การเดินออกกำลังกายทุกคนในสวนสุขภาพ <coughs> นี่ค่ะ ต้นเนี้ยเหมือนต้นสนนั่นแหละ มันจะมีแบบนี้กับแบบนี้เนาะ โอ้ สวย นี่ นี่ ต้นแบบนี้ เหมือนปะการัง สวยมาก มันจะขึ้นอยู่ตามโขดหินอย่างเงี้ย มันชอบ ต้นพวกเนี้ย แล้วก็อยู่นานด้วย อยู่ได้นาน นู่น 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 ที่เขาตัดทิ้งก็มี โอ้ โอเค พอลงมา อ๋อ ลงมาแล้วเป็นดอกไม้ตรงเนี้ยทุกคน เป็นดอกไม้ เป็นบ้านช่องคน โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะบันทึกวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ปึ๊บ